ทางทางนู้นครับทางนู้นทางนู้นทาง
รอบหนึ่งห้าร้อยโลตามไม่ทัน
โอเคขอโทษครับ เมื่อกี้ก็พาอ้อมด้วย
ไม่เป็นไรไป นำเลยเอาทันละ
ไปไปไปทางนู้นเลยครับ หัน
อ๋อคือคือตรงนี้แต่หันรถไปทางนู้นถูกไหม
ใช่แล้วเพราะว่าเล่นเส้นนอกเมืองอย่างเดียว
โอเคก็ตรงนี้ ตรงนี้แหละพอแล้ว
ใส่ก่อน
เอาแม่งเลยป่ะเชื่อพร
จ่ายรถแท็บมา
ใครอ่ะ
เอาแม่งเลยป่ะ
เอาแม่ง
เราได้เก็บไว้ที่คนเดียวเลย
นี่ไงใส่รถแล้วแปด แล้วนะครับมามารับยกแท็บหน่อยครับทุกคน
ได้ค่ะไปแดง
บางเล็กแล้วครับ
ต่อแถวต่อแถวต่อแถว
กูหนับมึงมา
สามหนึ่งศูนย์
นี่นี่เดี๋ยวผมปากพี่ต่อยตีผม
ห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดหกน้องชาย
มี
มีมีมีเลขอะไรปีเตอร์
อะไรวะ
เป็น เป็นจัดอะ
สามหนึ่งสี่ครับพี่ชาย
เอาแล้วมึงเหี้ยอะไร
เอาแล้วที่หนึ่งนิด
สามสองเก้าพี่
คนละเลนได้เปล่า ไอ้เหี้ย
สามเก้าเลขปีเตอร์ไม่ใช่
เอาแล้วที่หนึ่งไอ้นิด
สามสามหนึ่งครับ
ด้วยสี่สามเก้า
สามสามหนึ่ง
เก้า
พี่โทนี่ด้วยอ่ะมันมัน
สามสามห้าหายหายหาย
ลงมีข้าว
ตรงนี้มันไกลแล้ว
สองเก้าครับพี่
ได้ได้
เนี่ยเอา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 นี่
หกร้อย
เหลือหรือเปล่าเหลือให้หนูหรือเปล่า
หกร้อยชม
โอ้น้องน้องหนูตัวยังหมู
สามสามหนึ่งพี่
เหี้ยแดกแล้วขี้มึงอ่ะ
หนู หนูสามสองเก้าครับ
ผมไม่ได้ใส่เกาะแต่แล้วขี้ได้ใช้เกาะ
สามหนึ่งหกครับ
ไม่พี่มันเป็นเวลาประจำมันเป็นเวลาประจำครับมันเป็น
สามสี่ครับ
กูปากสิ
หนูขอโทษ
ครับ
อะไร
ยี่สิบหกค่ะ สี่ค่ะ
สามแปดแปดค่ะ
เดี๋ยวหนูไปชิงช่องก่อนเดี๋ยวหนูมาขอไปชิงช่องก่อนนะคะ
ครับ
สองห้าศูนย์สองห้าศูนย์ลูกพ่อ
เดี๋ยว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 ฝากด้วยครับพ่อวันนี้
มีคนเท่าไหร่
สามสามเก้าครับ
ครับเชิญเลขหกร้อย
มียี่สิบแปดหรือเปล่าพี่บอสไม่อยู่
ที่ที่มาทั้งหมดมี
เอาเดี๋ยวไม่
บอสมาบอส
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกทีนึงธโนเพราะเดี๋ยวแจ้งเขาสักคนนะครับ
เกียร์คาเกียร์
ห้าศูนย์สามครับห้าศูนย์สามห้า
มามานับให้หน่อยได้ไหมคะ
ไม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนับให้ครับเดี๋ยวมันแจกครบ
สองร้อยยี่สิบ
มาไล่ต่อดีกว่า
ใครใส่เกาะไม่ใส่เกาะบ้าง
เท่าไหร่นะ
ใครมี เอ ดีเยอะป่ะพี่มีป่ะ
เออไม่ต้องใส่เกาะไม่ต้องใช้เกาะไม่ต้องใช้เกาะไม่ต้องใช้
สามสี่ศูนย์ครับ
เหลือจากที่ airdrop
สามสามเก้าครับ
ไม่เป็นไรตอนนี้เอ่อถ้าใครมีเกาะอยู่แล้วก็ก็ถ้าเหลือถ้าเหลืออยู่ในตัวก็ใช้ใช้ไปแต่ว่าไม่ต้องใส่เกาะนะ ไม่ใช้เกาะ
เดี๋ยวมีชันแดงมาอีกคนนึงคนนี้เอาไหมพี่ก็ได้สองสี่ศูนย์
เกียร์มัน
ไม่ใช้อาวุธด้วยเดี๋ยวพี่
เอ้ยอะไรพี่
สองร้อยสี่สิบ
ก็เรือคนเดียวแค่นั้นน่ะลงไปคนเดียวเลย
ก็เป็นทั้งหมด
ไม่ได้หรือเปล่า
จากไป
ตัวนี้
ยี่สิบสอง
หกร้อยครับพี่ได้หกร้อย
อ๋อครับ เป็นยี่สิบสามมีเรายี่สิบสามคนครับ
แบ่งข้าวได้อีกจานหนึ่งใครมีเราไหม
กูเอากูเอา
ตอนนี้เรามียี่สิบสามคนนะ
น้องรักเลิก
อ๋อ
แปดแปด
เอ้ย
พี่โทนี่ถอดรองเท้าหน่อยพี่ชายถอดรองเท้าหน่อยพี่แจ็คถอดรองเท้าหน่อยพี่
ไอ้ตอนถอดแล้วที่หนึ่งตอนใครคนใครมาใครมาอีกนะไอ้
เอาคุณกับมืด
เพื่อน
มาด้วยกัน
เออเมื่อสองคน
ไหว
นะ
เรายี่สิบห้าคน
เมื่อกี้พูดอะไรเปล่าพี่บัง
เจ็ดงานที่อยากไปกินไวน์
ขาดใครอ่ะ
อ๋อ
พี่โทนี่มีข้าว
มันจะไม่มาจริง
มีแล้วมีแล้ว
มาแล้วพี่
เข้าไปคำเดียว
พี่ถอดรองเท้าหน่อยครับ
ใครอ่ะ
ถอดรองเท้าหน่อยครับ
รวยจะต้องเป็นเต็งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องกู
พี่เรื่องขอเลยขอเลยพี่ขอผมขอได้ไหมพี่
ขอร้องเหรอ
อะไรนะครับ
ขอให้หยุดร้องได้ไหมพี่
อ่าโอเค
เจนี่ไม่เคยฟังเพลงดูไว้
มารวมเลยมา
อันนี้แจกแท็กอันนี้แจกแท็กยังอ่ะ
แจกแล้วพี่
แจกแล้วใครยังไม่ได้แจก
สามศูนย์หนึ่งเว้ย
มึงเวลอะไรอ่ะเวลหนึ่งเหรอ
เดี๋ยวให้ปิน
เก็บอาวุธก่อนเก็บอาวุธก่อน
ครบแล้วใช่ไหมครบแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวไม่บินมือสนับว่ะ
มาลงเลย
เดี๋ยวลั่น
มาเร็วมาเร็ว
สาขาเดียวกัน
เอ่อวันนี้เราเจอ บี จี วันนี้เล่นได้ขาดไปเลยนะชุดเดียวใส่ชุดเดียวให้หมดไปเลยเล่นไม่เพราะว่าเขาเป็นแก๊งอ่ะเขาเขาไม่ใช่ เอ็ม ซี อ่ะเราเล่นเต็มที่อยู่แล้วถ้าเป็นแก๊งวันนี้ก็ใส่ให้สุดอ่ะเอาแบบชุดเดียวอ่ะเล่นไม่ต้องแบบลีลาไม่ต้องเอาแบบให้มันแบบวุ่นวายอ่ะกดให้ขาดถ้าเขายอมก็ยอมก็จบเลยแค่นั้นแหละง่ายๆเพื่อนไม่ประมาทนะเว้ยเต็มที่เกาะไม่ต้องใส่แต่แต่เกาะกับปืนไม่ต้องใช้นะเว้ยแป้งเปลืองพูดแล้วไม่จำเป็น
ก่อนใช้แค่แฟนแรกปะหรือว่าไม่ต้อง
เออไม่ใช้เลยครับไม่ใช้เลยไม่ใช้เลยไม่ใช้สักไฟเลย
ใส่ไปแล้ว
แต่ถ้าใส่ไปแล้วก็ใส่ไปไม่เป็นไรแต่หลังจากนี้ไม่ต้องใช้แล้วไม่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 มีประโยชน์ครับพี่ว่ายังไงพี่พี่ว่ามึงสู้กันได้ไม่ไม่ไม่จำเป็นเออแต่แต่เราไม่ใช้ครับแต่เราไม่ใช้พี่ว่าพี่ว่าเราไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ครับ
ไม่ประมาทผมว่าชนะอยู่แล้วอย่าประมาทเกินไปก็พอ
ถ้าสมมติว่าแบบมันจวนตัวจริงที่แบบว่าเขามีปืนหนึ่งคนแล้วเขาไม่ลงรถแต่พี่ยิงให้ที่เหลือไม่ต้องใช้เลยโอเคปะเอาแค่ตีให้ขาดอ่ะมันมันไม่น่าไม่น่าไม่น่ายากกว่าที่พวกเราเคยเจอมาอยู่แล้วอ่ะเล่นเต็มที่ก็พอเล่นเต็มที่ไม่ประมาทตีได้มีจังหวะปล้นปล้นถ้าถ้าไม่มีจังหวะปล้นเคลียร์แม่งให้หมดค่อยปล้นโอเคปะตีให้หมดเลยนะเคลียร์ให้หมดชุดเดียวมึงเชื่อกูดิมึงถ้าไฟจริงอ่ะกูว่าเราใช้เวลาไฟไม่นานเดียวเคลียร์ให้จบไอแซมนำบูมเลย
วันนี้นะผมอยากให้ทุกคนเล่นเต็มที่นะครับพี่
ว่าไป
เพราะว่าดูไว้เป็นแชมป์ไม่เต็งอย่างนี้ละ
ก่อนแล้วก่อนแล้วยกยกแขนยกแขนลงดีกว่า
โอเคโอเค
อ๋อ
นับหนึ่งสองสามนะครับสู้นะครับพี่หนึ่งสองสาม
อะไรอะไร
อะไร
อะไร
อะไรอะไรปกติเป็นยังไง
สอบถามอะไรเชียร์ลีดเดอร์เหรอ
ไอ้เหี้ยกูคิดว่าวันกีฬาสี
ไอ้แซม
ไม่ไม่
อะไร
ดูไว้สู้ไม่สู้
สีเหลือง
โอเคโอเคโอเค
พูดยังไง
โอเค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 พี่โอเคหนูหนูเอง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 พี่หนูเอง
เอาเอา
เองหนูเองหนูเอง ดูไว้สู้ไม่สู้ดูไว้สู้ไม่สู้ดูไว้สู้ไม่สู้
ขอ
เล่นไม่เลย
แม่ง
อย่างสีเหลือง
แต่ไม่เอากลิ่นได้
yellow แย่งกันเกมแย่งกันเล่นตาย
แล้วแล้วมี
ที่คุณกำลังมาไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้
เออทั้งหมดถ้าสมมติมาเออทั้งหมดมียี่สิบห้าคนครับ
ยี่สิบห้านะคะ
ยี่สิบหกคนยี่สิบหกคน
ยี่สิบหกนะคะ
ไม่เอา เราปล่อยเริ่มเราก็รอนี่เลยรอคุณมาเลย
ยี่สิบหกคนยี่สิบหกคนครับไม่ผมแจก dog tag ครบแล้วไม่ต้องจับกลุ่มรู้นะรู้เรื่องเลยนับจาก dog tag ที่เอาออกมา
ลดลงแล้วมันพี่เติมน้ำมัน
พี่เติมน้ำมันด้วยนะ
ได้เลยมา
พี่จานอะไรไปเติมน้ำมันเปล่า
แมงก็
ยังไม่ได้โกรธเขาให้โกรธไหม
อยากชนแบบตกน้ำว่ะมีใคร
น้ำน้ำน้ำ
ให้เราชนได้ปะ
สู้ๆนะมาใช่
ไม่เติมปั๊มก็ได้ใช่ไหมปั๊มอยู่ด้านหลังอ่ะ
พวกอื่น
ขับรถไปเติมปั๊มก็ได้
อย่างเรือดำน้ำอะไร
แซมไปเร็ว
ไม่ใครไปเติมน้ำมันไปเติมเลยปั๊มอ่ะ
แซมเติมด้วยแซม
โอเคครับพี่
เติมเอากลับไปเติมเลยที่เหลือรอนี่เลยไม่ต้องไป
เอาคันไหนพี่บังให้ผมเอาคันไหนไปเติม
คุยในห้องความแล้วสามศูนย์หนึ่ง
ฝากเชียร์พวกเราดูไว้ด้วยนะครับ
สามศูนย์หนึ่ง
ว่าแล้วแต่ตังเขายังว่าลูกไม่อยากกอด
ไม่ใช่เชียร์แค่ผม
เออลูกไม่ต้องคุยกับแม่หรอกนะ
เอดีป่ะเนี่ย
เออ
มีอันเดียวนะเอดี
เพื่อนอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวส่งโลให้มีโลยัง
โตทีหลังไม่ต้องทักนะลูกวิ่งหนีแล้วกันแค่นี้
ไม่แปลกใจเลยทำไมลูกไม่กอด
เออเนี่ยก็จริงอะเปรมลุงเปรมเอ้ยไปกอดลุงเปรมดีกว่า
เตรียมมาแล้วเพื่อน
พี่พี่เมียเดียวพี่เมียเดียวขอเลยเลยขอ
ฟังเรื่องอะไรครับฟังเรื่องอะไร
สามหนึ่งศูนย์
กอดป้ากอดลุงเปรมดีกว่าจริงอะ
ใครเอาเอาเพนมาน้อยไหมครับ
มองมาเยอะ
พี่เอามาสิบอันเองวะ
จะเอามาเท่าไหร่นะ
พี่เราอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอาเอามาเกียร์เกียร์
เอามาสิบอัน
เกียร์เลขอะไร
ไม่ได้สบาย
สี่ห้า
เริ่มจนกูลำบากลำเค็ม
นะครับ
เดี๋ยว
สองแปด
ไอ้คุณมานี่ไอ้คุณกับมันมานี่
คุณเอารับรับที่ตอนนี้
วางเคครับไอ้เรา
เฮ้ยพี่
เฮ้ยพี่บัง
พี่บัง
เฮ้ยเหี้ยฟ้องดิ
พี่พี่
ว่าอะไรสัตว์
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พี่บัง
ว่าอะไรแซมพูดมาดิ
เมื่อเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาบอกว่ามีเพื่อนบ้างกะมีมีมีเพื่อนข้างกายคือแบบเบนเทนนะเขาบอกอย่าง
เฮ้ยติดตลกเหรอ
ผมไม่ได้พูดคนเดียวครับแซมพูดคนเดียวครับ
เนี่ย
มาดู
แซมพูดคนเดียวครับ
เนี่ยคนขับแบบพี่คนขับเขาพูด
ตบหน่อยแซม
ไม่ผม
แซมพูดคนเดียวครับ
ไม่เชื่อผมขนาดนี้แล้วหรอ
ซี บี ซี ไอ้รถคันนี้คนรถคันนี้เขาจะไป
กูจะไม่กระทืบมึงนะไอ้สัตว์แต่มึงสั่งตัวแซมอีกห้าตัว
ก็อย่างเยอะเลย
เออนี่ดีบังอันนี้ดีอันนี้เข้าเรื่องอันนี้เข้าเรื่อง
มึงสั่งไปห้าตัว
พี่พี่ไปดูไอ้นี่ยังอ่ะผม present ไอ้นี่อยู่เสื้อตะแหวนอ่ะพี่ลองไปดูดิ
เปลี่ยนสีรถเหมือน
วันมิวอ่ะ
มาแต่ผมมีสองคอลเลคชันเลยนะพี่
สีอ่ะสี
อ๋อตอนแรกตอนแรกพี่กะจะให้เราเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วแต่เห็นว่ามันทุกคนมีสีที่ชอบอะก็เลยไม่อยากให้เปลี่ยน
ก็ดีนะเวลาบัมมันมันง่ายดีนะ
เข้าสีชมพูครับ
พี่แล้วขยับรถไปข้างหน้านิดนึงครับ
พี่ชอบสีอะไรอ่ะพี่เฉิน
ครับ
อะไรนะ
พี่ชอบสีอะไรอ่ะ
สีทนได้สีตาบ้านอ่ะพี่เฉินบอก
ชอบสีอะไรสีแดงอะไรเงี้ยสีออกเหลืองๆแดงเหลือง
มันส้มหรือเปล่า
เงี้ยเออ
ป้าพี่เฉินนะ
พี่สีทนได้น้อง
ไม่สีโพซิชั่นเหรอพี่
เอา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 
มึงตลกเหรอ
ไอ้แซมตลอดเลยว่ะกระโดดสะพาน
พรพรพี่ขอพร
ไอ้บอลไม่เอาหน่ะบอล
แกงส้มกูเหรอมึงควรตีพี่แกงส้มกูเหรอ
พี่บังอยู่ไหนพี่บัง
ใช่ปะเนี่ยมึงใช่ปะเนี่ย
อ๋อโทษทีพี่
มึงใช่ปะเนี่ย
ที่พี่ร้องเพลงคุณแล้วคุณเท่านั้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงจะจี้กูเพื่อเฮียอะไรเนี่ย
ถามเออถามว่าพี่บอกว่าจริงเปลี่ยนได้สีขาวอ่ะ
ไม่แต่
แต่ถ้าเกิดว่าพี่ชอบ
พี่ไม่ใส่
ก็แล้วแต่พี่ไงสุดท้ายอ่ะถูกละถ้าส้มเดียวไม่พอเอาส้มส้ม
ไอ้กายไปดิ
ละข้างเดียวเพื่อนมันไม่มีอะไรดีหรอก
โอ้โห
โอ้ยพอเล่นเฟสดีกว่าเฮีย
ว่าสัตว์เปรม
เล่นเฟสดีกว่าสัตว์ได้โปรด
ไม่เอาขอ
พี่พี่พี่เอาคอเต่าขาวอ่ะพี่ไม่เอาคอเต่าแดงเหรอพี่เลิฟ
ก็ตอนแรกใส่คอเต่าแดงแหละแต่ว่าเปลี่ยนไม่ทันก็เลยเอาคอเต่าขาวไปเลย
อวยพร้อมไหมครับ
สีมันซีดเปล่า
สูญเสียความเป็นตัวเองเว้ยดูดิ
เออใช่เอาจริง
ดูดิดูดิ
พี่เฉินครับดูไว้พร้อมไหมฮะ
พร้อมแล้วครับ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 
ดูไว้พร้อมครับดูไว้พร้อม
เป็นตัวจริงยังเขานั้นหรือ
โอ้โหนั่นลือเมื่อกี้นั่นลือเมื่อกี้พี่เรืองนั่นลือเมื่อกี้มันแบบเสียงแปลกๆ
ลือแบบลือแบบเหม็นขี้มาก
พี่บังพี่บังด่าผมพี่บัง
ดูไว้สามารถออกสามารถออกตัวได้เลยนะครับเล่นหยอกเล่น
ไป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 
ล่าเจอเราเลย
มึงเรียกซีโร่นี่แล้วหลังให้มึงเรียกวันนี้พร
เปิดเป้าด้วยนะเฮียเผื่อมันอยู่บนรถแล้วไม่ลง
ออกตัวเนี่ยมาดิก็มาดิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้ออกตัวอย่างนั้น
ล่าเจอเราเลยเพื่อน
พร้อม
เขาบอกออกตัวเลย
ไม่ใช่พรน้อง
เร็วเกินเด้อน
ำเลยให้คนอื่นนำเลยคนอื่นชนก่อนเลยผมมีเกาะไม่อยากเปลืองเลือด
ไอไอเปรมนำไหม
นำเลยนำเลยนำเลย
โอ้โหพี่เล่นนำเลยรถผมมันทีเดียวพัง
ห้าร้อยโลนำเลย
ห้าร้อยโลนำไปห้าร้อยโลนำเลย
ห้าร้อยโลนำเลยห้าร้อยโลนำเลย
นำเลย
ไปไปไปนำเลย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 
ติ้งกันด้วยนะครับ
เอาติ้งด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
เยี่ยชนเลย
หัวได้โก้
มึงด่าเฉยๆแบบนี้เลยไอ้พ่อเดี๋ยวไอ้สัตว์
เออพี่
ไม่ใช่ครับไม่ได้ด่าพี่
ไม่ได้พ่อไอ้เหี้ย
ไม่ได้ด่าพี่นะ
ร้อยโลขาว
ว่า
ร้อยโลขาวไอ้ซันน็อตแท็กอยู่ที่มึงกี่อันนะ
สอง
จอก่อนจอก่อนจอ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 
อะไรวะ
คลิปเกินมาเหรอ
ดูดิยอดแท็กเข้าไปยังดูดิ
เช็ค dog tag สองร้อยสี่สิบสองร้อย
เฮ้ยมึงเช็คของเนี่ย
เช็คน้องแท็กหน่อย
ของใส่ช่องด้วยเฮ้ยช่องติ้งด้วย
เช็ค dog tag เอ้ย dog tag ด้วยเช็ค dog tag ด้วย
คนเดียวเหงาไหมอ่ะ
ไหวพวกเราอ่ะ อันนี้ยังไม่ตึงมากครับยังไม่บีบยังไม่บีบหัวใจ
หน้าไม่โดนพี่ข้างหน้าไม่โดน
เอาแบบไม่ต้องถึงมือเลยนะ
ทีเดียวทีเดียวชุดเดียวเลยเหรอ
เออ เอาไม่ต้องถึงมือนะ
อ๋อไม่ถึงอยู่แล้วแต่พวกนี้อันนี้ไม่ได้ดูถูกนะแต่พวกเราแม่งเก่งเว้ย พวกเรามันกระหาย สงครามที่ไม่มีให้เล่นอ่ะมีแต่เฟสเท่านั้นอ่ะ ที่ให้เล่นอ่ะ
จริงมีที่เดียวแหละที่เราจะได้เล่น
เออ มีที่เดียวนะที่ทำให้เราอาละวาดได้ เฮีย
ก็จริงของพี่
ไอ้สัส ไหลชิว
ทำไมรถมันไม่แจ้งเตือนอะไรที่หรอเสียงเข็มขัดแล้วเหรอ
แจ้งอะไรเนี่ยแจ้งอยู่
แต่พี่ลองไม่รัดดูนะ
อ่ะ ได้ยินไหม
ไม่นี่ไม่ได้ยิน
พี่ปิดโคมเปล่าพี่ปิดโคมอยู่เปล่า
ได้ยินดังได้ยินดังได้ยินดัง
ได้ยินผมได้ยินได้ยินเลยอ่ะ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วนี่มัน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 ไม่ดังกันตอนเอาออกอ่ะ
ได้ยินผมได้ยินตั้งแต่เอาออกรอบแรกก็ได้ยินแล้ว
โอเวอร์บีซี
ไอฮอบนหัววะ
พอเรา พอตะบัดเราเปล่า
ไม่เห็นรถรถสภาตามหลังเราไม่ใช่เหรอ
ก็สภาบอกไงสภาบอกว่าเราอยู่ไหนแล้วเขาตามมา
ต้องเจอนะตรงนี้
เฮ้ยบีซีเอาบีซี
เฮ้ยบีซี
บีซีเพื่อนบีซีบีซี
บีซีบีซี เราชนบีซีเอา ชนบีซีเอาบีซี
ฟ้ารถเขาจะสีฟ้าฟ้า
ชนบีซีเอาสิบีซีก่อน
มันจับพี่แบบ
อุ้ย ไปหนึ่ง กูเข้าคือกูเข้าโซนขวาเลยเกาะกูหมดเกาะกูหมดแน่ถ้าเริ่มชนอ่ะ
คนดีๆทำไมไม่รัก
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
แต่คันสาวๆชัด
อืมคันสาวเลยล่ะ
นิวจิ๋วทั้งคัน
ตำรวจวะโอ้โห เฮ้ยพี่โทษมองตำรวจพอดี เห็นว่าด้านซ้ายอ่ะ
บีซีหวดมาเมื่อกี้ใช่ปะ
ไม่น่าใช่
ไอสัตว์พี่ว่าเขาขับตามว่ะ
ไม่เขาตามเขานั่นเขาเขาเรียกว่าไงเขาเขาเหมือน standby รอ นำไปก่อนเลยกูอยากดู นำไปนำไปนำไป
เอาเอาข้างหน้าก็มีชน
นักเลงด้วย
เอาเลยเอาเองก็เลยเหรอ
อย่าเป็นนักเลง
เอาเองก็เลยเหรอ
เออเล่นเล่นกันเองแล้วเนี่ยเล่นกันเองแล้ว
ดันรถพังไม่ได้ไปหากบอกให้
แกดิวโอเดบีเดวาดีพีเดวาดีโจ
เยี่ย แล้วก็คณะเปิดเพลงเหรอเพลงแผ่นแผ่นผีไม่เปิดแผ่นผีแผ่นแผ่นผีด้วยเฮีย
รถคันนี้หน้าผ่านวะ
วิธีแผ่นผีเหรอวะ
คนดิสเลยอ่ะ
แค่นี้ในมาเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวได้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 
ทางที่ไหนมาวะ
เฮียเนี่ยจะขับรอบเมืองนะไม่เจอเลยเหรอ
เออดิ
สวนกันปะวะ
จมมือเข้าไปอยู่ในเมืองเนี่ย
เราวนกันหรือเปล่าพี่วนเขา
ตัดขวาเนี่ยตัดขวาผ่านหน้ากุญแจแดง
ไปเรเบลเลย ไปเรเบลไปเรเบล
มือเล่นอะไรมืด
กุญแจแดงก็ได้ต้องเติมของอ่ะ
เออเติมของเร็วเลย
แซมใช่บ้านโรงพยาบาลทะเลทราย
คือพี่มีเซนส์เหรอ
กูมีเซนส์บอกเลยว่าโรงพยาบาลทะเลทราย
มึงอยากไม่มีเซนส์ไหมล่ะกูโทรถามจุดเลยจบ
เออ
มึง
ถามจุดเลยอะ
มึงมึงมึงจะแบบไม่มีเซนส์ไหมล่ะกูโทรถามให้ได้รู้
สมัยเฮียแหละ ไม่เว้ย
เท้าหน่อยเพื่อนดำไม่ทันไกลมากเลย
ไม่ผมไปดูโรงพยาบาลทะเลทรายแบบนี้บอกเลย เอาไปนะ
ให้คนพิมพ์มากุญแจแดง
แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็คพิมพ์
ไปบัมอ่ะมันอ่ะ
ครับ
คำใบ้ครับสุดขอบฟ้า
คำใบ้สุดขอบฟ้า
หนูจะให้ม้าไปหาหรือจะมาเจอดี
สุดขอบฟ้าก็ซ้ายบนตรงขอบไปปลายแหลมมาดิ
ๆหนูอยู่ไหน
ล่มเหรอ
หนูอยู่ไหน
พี่โดนล่มเหรอพี่สุดขอบฟ้าเนี่ย
บนถนน
โอเคนะ
มันจะมีอะไรไม่ได้
ม้าก็อยู่บนถนน
โอเค
แทนหนู
บอกโอเคไปก็ไม่ work กว่าก็ลองล่างเดี๋ยวมั้ง
ม้าอยู่ถนน แถวเลเบลอะ หนูอยู่ไหน
แทนหนูนะ
อยู่ถนนเหรอ
บอกบนเขาขึ้นไม่ได้
แลกจี พี เอส ไหมจะได้รู้ว่าถนนจริงหรือเปล่า
สุดขอบฟ้าพี่ว่าบนสุดว่ะบนสุดของแมป
ส่ง จี พี เอส มาสิ
หนูก็ส่ง จี พี เอส มาให้ม้าดิ
พี่สุดขอบ
ส่งมาให้หนูหรือเปล่า
ไอ้ตัว
ม้าหนูก็ส่งมาให้ม้า
แมนอ่ะตัวแพ็กแมนอ่ะ
หนูอยากไปหาม้ามากกว่า
หนูกลัวม้ากลัวหนูส่งให้แล้ว หนูไม่มาดิ
ไอ้ที่โพอันนี้วะพี่ที่โพที่โพ
หนูส่งให้ม้า
ที่โพใบกระท่อมปะ
ไม่ไปหา
ใช่ที่โพใบกระท่อมปะ
ไอ้ตัวแพ็กแมน
โอเคโอเค
เออตัวแพ็คแมนเสียภูอ่ะใช่พี่คิดว่าเหมือนกัน
ไอ้นั่นที่เก็บหอยป้าเป็นที่เก็บหอย
ที่เก็บหอยไงเช็คเลยมันสุดมันสุดแล้วอ่ะมันสุดบนบนสุดเลยเออนี่
ที่เก็บหอยคำน้ำไปเลย
พี่ก็ว่าใช่พี่ก็ว่าใช่ไปเลย
ไปเลยไปเลย
ที่เก็บหอยสีชมพู
เราหาจุดแม่งเลยดีกว่าแม่งช้าวะ
หาเลยก็สุดขอบฟ้า
เมืองบนผมว่าอยู่ตรงบน
แต่พี่ว่าอยู่ปลายสุดเลยอะถ้าเขาบอกใบว่าสุดขอบฟ้า ก็มองหลังให้ครับเลย
ผมว่าเขาไม่น่าขึ้นไปข้างบนหรอกบนเขาอะ
ไอเออพี่ว่าขึ้นเขาไม่น่าเป็นไปได้ไง แต่คิดว่าถ้าเกิดสุดขอบฟ้าคือสุดก็คือปลายเมืองบนนั่นแหละที่ที่ในวงสี่เหลี่ยมอะ
หรืออาจจะอยู่บนเขาก็ได้นะเว้ย เพราะเมื่อกี้ผมโทรถามมิเกลมิเกลบอกอยู่บนถนน
เขาเออสภาบอกว่าห้ามเล่นบนเขา
อ๋อสภาบอกเหรอ
ได้ยินพูดอยู่เออเมื่อกี้ได้ยินเขาพูดกันอยู่อะเมื่อกี้เห็นก็เห็นถามว่าเขาโคเคนหรือเปล่า แล้วก็มีเสียงใครไม่รู้พูดว่าเขาไม่เล่นบนเขา ได้ยินมาเงี้ย
เออ
อืม ไม่รู้เสียงพวกเราว่านะแต่ได้ยินเขาบอกว่าเขาไม่ให้เล่นบน
เฮ้ยซ้ายมือ เห็นป่ะพี่รถอะไรอ่ะ
ไหน
เห็นไหมน่ะเขาเกี่ยวจกปูนหรือเปล่าวะ
ไม่มีนะ
มีเข้าตรงกัญชาเก่าอ่ะเมื่อกี้ มีคันนึงแต่มันเป็นออกขาวๆอ่ะ
ไม่ได้มองพี่ไม่ได้มองว่ะ
แต่ถ้าพี่บอกมันถ้าที่ยินบอกว่าเล่นมันเขาไม่ได้ก็ มันจะมีที่ไหนวะ
ก็สุดขอบฟ้าข้างบนไง
ได้ข้างบนข้างบนปะแค่ข้างบนปะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงเหรอ
ไม่ใช่บีซีบีซีบีซี แต่เนี้ยพวกเขา
เฮ้ยเจอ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  เฮ้ยเราโดนปั๊มระเบิดนะ
ดูแล้วชนปั๊มระเบิดไปละชนให้เขาโดนปั๊มระเบิด
เขาดิเออชนให้เขาปั๊มระเบิดไปดิ น่าสนใจว่ะเมื่อกี้
ไอช้าง
ได้ยิงนะพี่ไม่ยิงนะ
ระวัง ถอยมา
เออ เออเฮีย
ต้องเอาดิอย่าอย่าปล่อยชุบอย่าปล่อยชุบอย่าปล่อยชุบต้องเล่นต้องเล่น
ลงให้หมดลงให้โลกลงให้หมด
เขาจะลงลงเดี๋ยวเขาบัมเดี๋ยวเขาบัมโดนลงเลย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 
นะครับเขาจะลงเขาจะลงอย่าชนรถ
ชนรถ
เขาจะลง
เล่นพี่
เขาลงแล้วเขาลงแล้วเขาลงแล้วเฮ้ย
พี่หนูรถไว้นะ
เออล็อกไปเลย
พังแล้วคันหนึ่งพังแล้วคันหนึ่ง
จะเล่นเฮ้ย
เอาดีเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ได้ไหน
คนนุ่นเนี่ยเลยอ่ะ
ตีไปตีไปตีไป
ตาย ตายพี่
ตาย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 เธอไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบจกนะค่ายหมดค่ายหมด ตาย
ระวังระวังระวัง
เอ้ย
อุ้ยตายตายหมดเลยอุ้ย
เกิดตัวนึงเกิดตัวนึง
จกเลยจกเลยจกเลย
เกิดตัวนึงไม่เกิดตัวนึง
ไอ้แซมน้องรักไอ้แซม
ทุบทุบ
ไอ้แซม อุ้มไปที่อื่น
อุ้มไปได้
อุ้มไปที่อื่น
โหดร้าย
นิดนึงครับพี่ นิดนึงนิดนึง
จกเลยจกเลยจกเลย
คนใจร้าย
จกให้หมดจกให้หมด
แม่งกูเข้ามาในห้องตกใจเลย
กูดึงถูกฝั่งไหมเนี่ย
ดีดีดีน้องดีดีดี
อุ้มมันออกไปอุ้มมันออกไปอุ้มมันออกไป
ดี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 
เนียนเลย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 
ดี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 เลย
ไม่ใช่แล้ว
ปั๊ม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 พี่เขาปั๊มปั๊มพี่เขาปั๊ม
ดึงดึงมาดึงนะพี่เก็บ
พี่เขาปั๊มครับพี่เขาปั๊มครับฮัลโหล
เอ้ยไม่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  งับ
เอาไม่ยา เอาไม่ยาฮี
เอาตัวเพื่อน
โอ้ไม่ยา
เราลบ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 ทีนี้ลบลบลบ โดนเคี้ยว เจ็บปั๊บนั่นแน่นั่นแน่
จับจับ พี่ซีน
โอ้ย
ยาวแล้วครับเก็บวุ้แล้วครับ เอาแล้วครับ
ไปครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับเก็บวุ้แล้วครับเก็บแล้ว
ออกเลยออกเลย
ครับ
เก็บแล้วครับ
เก็บวุ้แล้วครับไปแล้วครับ
สก๊อตไปชุบหขา
ไปขึ้นรถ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  ครับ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 
พี่โทนี่
ขึ้นรถครับขึ้นรถครับทุกคน
เพื่อนไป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 
เฮ้ยรับไฟฟ้าหน่อยรับไฟฟ้าหน่อย
เก็บมูลจากพื้นที่หน่อยนะครับ
ไอ้มืดขึ้นรถรับไฟฟ้าหน่อย
พอโดนพอโดนแยกเห็นปะ
ไอ้ฟอนขึ้นรถฟอน
ขึ้นรถพรขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถพร
ขอโทษครับคุณตำรวจขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
บังไปไหนวะ
ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถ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 เพื่อน
แข็งอื้อเลยอ่ะ
ตามปีเตอร์ตามปีเตอร์มาขึ้นรถตามปีเตอร์มาขึ้นรถ
วิ่งหนีข้างหลังตัววิ่งหนี
ปีเตอร์ขึ้นรถปีเตอร์ขึ้นรถปีเตอร์ขึ้นรถ
ขึ้นรถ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 
รถดิพี่
ครับยากายครับยากายนะครับ
ครับครับ
นี่นะครับเจอครับเจอครับคนไหน
ไม่มีล็อกพิกต้องไปเอาล็อกพิกมา
เราได้ มันขายแล้ว
ไหนวะ
วะ
พี่บัง
เลเวลเลเวล
เรื่องรถไก่ไม่ได้กับขับไม่ได้นะ
เออไม่เป็นไรพี่ขับไปชน
ไม่พี่บังอยู่ไหนอะฮัลโหล
เออไอ้บังอ่ะ
เขาชุบเลยเหรอ
เห็นวิ่งอยู่อ่ะพี่
ไม่ชุบก็ไม่ชุบเอาเพื่อนไปหาไปโรงพยาบาล
เเราเราต้องไปเลเวลเลเวลนะครับ
บอกว่าเราเลเวลเลย
เตอร์พิมพ์ทักแชทเลเวล
เป็นงานตู้ใช่ไหม
เออเลเวล
มีคนพิมพ์แล้วพี่
ล็อกไงอ่ะ
พี่แท็กพี่ไม่รู้หายประวัติไปชัวร์
ถ้าหายไหมไม่ชัวร์ดูไม่ได้ด้วยเหรอถ้าหลบเหรอ
สลบดิโดนล็อกแขนแล้วก็ไอ้นี่ตอนเข้ามาถึงตัวม้าตีทีไอ้แบบควงธรรมดาแล้วก็โดนหัวเฮียเลย
ผมไม่ได้เก็บแท็กเลยอะ ผมเล่นอย่างเดียว
แต่พี่ป้นตรงนั้นไม่มีไม่มีเพราะมันไม่มีแท็กเลยนะ
เออ
เพื่อนเราน่าเก็บ
ผมมั่นใจว่าเพื่อนเราจ้วงมาอยู่แล้วผมแค่ไม่ฆ่าก็พอแล้ว
พี่ว่าเพื่อนเพื่อนโจงหมดแล้ว
นี่แต่ว่านะ มันยังไม่ใช่ตึกนี้ดิ